ไปแล้วทุกคนขึ้นแล้วโอ้ไปกับสายฝนรีบปิ้งนี่เนาะทุกคนอันนี้แม่นวงดนตรีสาวแป้งเนาะถือพายุถล่ม อ่ามือแรงสิได้เปิดบ่เนาะเป็นวงเจ้าของบ้านไปเลยเนาะ อือหือน้ำท่วมเดินเลยทุกคน เบิ่งว่า สิเปิดได้บ่เนาะลำโพง สภาพทุกคน หนักหน่วงเนาะสบายดีเนาะพี่น้อง เมื่อนี้เนาะเฮามาที่บ้านนาคำเนาะเพื่อจะมาเล่นงานบุญบั้งไฟเนาะ อ่ามาก็ก่อแจ้งเนาะ พี่น้องเบิ่งสภาพ อ่าโดนฝนตกหนักเนาะ ตกอย่างแห้งเลยมื้อนี้ อ่าก็ตกลมฮ้อนเลยทุกคน เบิ่งดีพี่น้องเอ้ย ตกหนักตกหนัก อ่ายังแม่นคักเนาะพี่น้อง ฝนมานี่เนาะตกหนักกว่ามื้อบุญบ้านน้ำพุอีกเนาะ บ้านน้ำพุยังว่าฝนตกลินเนาะ แต่มื้อนี้บ้านนาคำเนาะฟ้าก็ฝนแบบว่าโหดให้ยังมาเนาะสิตกเอาท่วมดิ เดี๋ยวบ่เห็นไปเลยเนาะ สามนาทีเลยยังบ่เซาเนาะฝนนี่ ตกลงมาแห้งขนาด เบิ่งสภาพ ยังบ่ฮอดบุญครับ หาว่าฮอดทางแว่เข้าบ้านนาคำเนาะ ตอนนี้อยู่ส่วนบ้านนาคำ อ่าเส้นต่อกับบ้านนาละโอง มาเจอฝนก่อนเนาะทุกคน ตกหนักตกหนัก สิได้เห็นบั้งไฟอยู่บ่มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมเนาะถ้าฝนเซา ถ้าเบิ่งกันเลยเนาะ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดบ้านนาคำแล้วเนาะ วัดสีทองบ้านนาคำ ทุกคนเบิ่ง สภาพ
ฝนตกฝนตกพี่น้อง
ฝนตกน้ำท่วมน้ำไหลออกจากวัดเนาะนี่ อ่าถูไหลผ่านประตูโค้งไปเลยนี่คน มากับบ่าวแจ้งมานี่ ว่าสิมาเบิ่งบั้งไฟเนาะมาเบิ่งจุดบั้งไฟ
อยากพี่น้อง
เปียกตากฝนกันมาเลยเนาะหลังจากส้นฝนเลยฝนห่วยจังหน่อยเนาะบ่าวแจ้งกำลังย่างไปก่อนเนาะตึงเนาะเดี๋ยวเฮา สิขี่รถนำหลังเพิ่นไปเนาะ สภาพมาแบบ บ่คาดคิดเลยทุกคนว่าสิเจอฝนเนาะ ตกแห้งหรือฝนอ่าเป็นชั่วโมงอะยังบ่เซาอยู่น้ำท่วมวัดเลยทุกคน
แล้วก็มีลำวงพ่อ มีลำวงสาวแป้ง
เอาแล้วเนาะคน ตอนนี้เฮาขึ้นมาที่หอกอง วัดสีทองบ้านนะครับเนาะคน นี่ตอนนี้เฮาอยู่ถึงหอกองเนาะอยู่ชั้นสาม ถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกคนมึงเนาะ อ่าข้างหน้านี่จะเป็นหอแจกเนาะคน น้ำท่วมมื้อนี้น้ำท่วม ห้านขายเครื่องเบิ่งทุกคน เปียกไปเบิดเลยแล้วก็มีระวงพร้อม ระวงกับเปียกแอบแหนบเนาะทุกคน ฟังเบิ่งว่ามื้อแลงสิได้เปิดบ่ระวงเนาะ อ่าหาก็สิเห็นงานแรกเนาะที่มี ระวงเนาะหรือว่าวงดนตรีเนาะวงดนตรีสาวแป้งเนาะเพิ่นมาลงเนาะ อยู่ที่วัดบ้านนาคำ ทางหน้านี่ก็สิเป็นประตูโค้งทางเข้าเนาะทุกคน
มัวๆแหน่ทุกคนแล้วก็แสง
น้ำเต็มไห่เต็มคันทุกคนไป ทางหน้านี่สิเป็นน้ำไหนาเนาะ ไหนาน้ำเต็มเลยฝนตกแห้งเลยชั่วโมงหนึ่งเนาะ ชั่วโมงปลายๆตอนนี้ยังตกลินอยู่ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในวัดเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างทั่วเบิ่งภายในวัดเนาะสภาพ ฝนตกเนาะ น้ำท่วมเนาะทุกคน <laughs> ห้านขายเครื่อง นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวงดนตรีเนาะ ฝนตกเนาะเปียกมายอดไม่แยดไปเบิด อ่าอยู่ทางนี้ก็สิเป็นวงดนตรีของ สาวแป้งเนาะทุกคนเป็นวงใหญ่วงดังของแขวงสะหวันนะเขตกันเลยเนาะ
อันนี้ไพ่เอารถมาโอเคเนาะทุกคนตอนนี้
นี่เนาะทุกคนอันนี้แม่นวงดนตรีสาวแป้งเนาะถือพายุถล่ม อ่ามื้อแลงสิได้เปิดบ่เนาะเป็นวงเจ้าของบ้านเพิ่นเลยเนาะ บ้านเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะ น้ำท่วมทุกคน เบิ่ง ถ้าไผมามื้อแลงนี่ก็เตรียม ปลดเกิบเต้นกันเลยทุกคน เปิดแน่นอนเนาะ <laughs> สิย่านแน่กันนี่แหละสายไฟทุกคนแช่น้ำ โอ้ เพิ่นสิแก้ปัญหากันได้เนาะ ฝนตกหนักเลย อือหือน้ำท่วมเดินเลยทุกคน เบิ่งว่า สิเปิดได้บ่เนาะลำโพง สภาพทุกคน หนักหน่วงเนาะ เพิ่นยังแก้ไขปัญหากันอยู่ทางเทิงเนาะนักดนตรีวงดนตรีเนาะ นี่ทุกคน สภาพเครื่องเสียงไฟเนาะ น้ำท่วมยับเลย สิใส่การได้บ่ คนก็ยังตกลิ้นไปปล่อยมาอยู่ทุกคน สาวแป้งเนาะวงใหญ่วงดังของแขวงสะหวันนะเขตเนาะไปทางใดไผก็ฮิตเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบั้งไฟเนาะฝนตกนั่นนี่เขายังสิจุดบั้งไฟกันอยู่บ่เนาะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห่างบั้งไฟกันแล้วเนาะ อันนี้แม่น ห่างบั้งไฟเนาะบอนที่เป็นจุดบั้งไฟเนาะ น่าสิเป็นอ่าใกล้เขตของปราสาทเนาะทุกคน นี่เพราะว่าเขาเห็นเป็นเป็นภาพเนาะ เนาะ อันนี้เป็นห่างบั้งไฟเนาะทุกคน เพิ่นกำลังเอาบั้งไฟขึ้นเนาะ นี่ทุกคน นี่ทุกคนบั้งไฟเนาะ เพิ่นกำลังแต่งห่างขึ้น ฝนตกฝนตกหนักเนาะ กล้องก็สีมัวๆเลยเนาะถึงน้ำฝน นี่เนาะคนตอนนี้กำลังสิจุดบั้งไฟเนาะ แต่ถ้าเบิ่งเนาะจุดบั้งไฟ กับฝนเนาะ ไปแล้วทุกคนขึ้นแล้วโอ้ไปกับสายฝนรีบปิ้งเนาะ บั้งไฟ อือหือด่วนขนาดทุกคน จับได้จูดเลยเนาะ
โอ้บัดแล้ว เขาก็จะได้เขาฆ่าเลย
ขึ้นเรียบร้อยเนาะ ควันกุ้มเลย เนาะ อ่าบั้งไฟนี่เขาบ่บ่ฮู้นะทุกคนว่ามีจักบั้งแล้วเนาะ เพราะว่าเท่าที่เห็นมันจุดขึ้นไปก่อนเนาะ ตอนที่เขายังมามากับสองบั้งเนาะบั้งที่จุดไปเมื่อกี้นี่ก็เป็นบั้งที่สามเนาะ โอเคทุกคนสำหรับบั้งไฟที่เขาเห็นไปเมื่อกี้นี่เนาะ มันก็เป็นบั้งแรกแล้วก็บั้งสุดท้ายของเขาเนาะ อ่าบั้งไฟบ่หลายปานใดเนาะเนื่องจากฝนตกเนาะ บางสั่งมาจากบ้านอื่นเพิ่นก็ได้เอาบั้งไฟกลับเนาะ แต่บั้งไฟฮะ บ่หลายเนาะทยอยกันกลับแล้วแหละ นี่เนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็สิกลับกันแล้วเนาะขี่รถผ่านบ้านนาคำถ่ายวิวหนทางให้เบิ่งเนาะหลังที่ฝนตกเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ ออกมาจาก อ่าหาบั้งไฟเนาะบ่อนที่เป็นจุดบั้งไฟเนาะก็มา ขี่ตามหมู่บ้านเนาะเบิ่ง ก็เป็นอ่าขบวนกองตุ้มเนาะทุกคน โอ้ม่วนเนาะเพิ่นก็ได้ปิดลำโพงเนาะ นี่แห่กองตุ้มกันเป็นวัยรุ่น <laughs> แบบอะไรวะกองตุ้ม เนาะขี่รถผ่านกันเลยเนาะเนื่องจากเขาย่านฝนตกมาอีกเนาะเขาก็สิกลับกันแล้วล่ะ อ่าเบิ่งอ่า นี่แหละบรรยากาศ หนทาง บ้านนาคำนะทุกคน บ้านนี้มีแต่รถใหญ่เนาะรถใหญ่หลายเลยบ้าน รถกระบะรถเอ่อพวกนี่เนาะแล้วก็ ยึดกันแบบสีขาวมีแต่สีขาวส่วนใหญ่เนาะ เบิ่งเนาะรถ ส่วนใหญ่ ติดเปิดเพลงแดนเล่นเนาะ แดนขนาดนั้นทุกคน กลับแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแลงแหละกลับกันแหละ